เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jetoza Channel อีกเช่นเดิมครับและวันนี้ครับเรามารีวิวตัวละครอย่างเมกะมารู unique หรือว่าตัวอ้าวเรียบร้อยเน็ตหลุดแม่งเลยอะไรวะเนี่ย คลิปนี้สนับสนุนโดย LD Player โปรแกรมจำลองมือถือที่ดีที่สุด StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม คิดถึง StarBux Crystal Shop บริการสินค้ามากมายใน map Roblox หากต้องการสินค้ากดไว ราคาถูกต้อง Crystal Shop เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวตัวละครอย่างเมกามารูโมนาดนั่นเองนะครับแหมพูดเป็น unique ไม่ได้เลยนะฮะเน็ตหลุดทันทีเลยนะครับแล้วน้องเขาได้มาเป็นตัว shiny โมนาดด้วยนะครับแล้วก็ stat เนี่ยจะเป็น CSB นั่นเองนะครับไม่ต้องไปสนใจ stat ก็ได้เรามาดูกันว่าตัวละครตัวนี้จะเก่งอะไรยังไงนั่นเองนะครับและตัว cosmetic เนี่ยมันเป็นยังไงนั่นเองครับเรา equip cosmetic ให้ดูเลยครับตัวละครวัดอ้าวโอเคโอ้โหมันช้านะเนี่ย น่าเสียดายนะเนี่ยเอาจริงผมคิดว่า เวลาเต้นเนี่ยมันน่าจะแบบตัวข้างหลังน่าจะเต้นไปด้วยนะถ้ามันทำได้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เมกะมารูจะเป็นอันนี้หูฟังน่าจะมีอยู่แล้วเนาะนะฮะก็ไม่รู้สิมันก็เป็นตัวเมกะมารูที่เป็นหุ่นยนต์ยืนข้างๆอยู่3ตัวใช่ป่ะแล้วก็เป็นตัวที่แบบหุ่นยนต์อีกทีนึงอะยืนเป็น T-pose อีกแล้วซึ่งเฮ้ยผมไม่เข้าใจเว้ยว่าทำไมต้องเป็น T-pose ด้วยเข้าใจป่ะคือแบบไอ้เจ้าตัวก่อนหน้านี้มาฮิโตะร่าง Final Form ที่เป็นตัว shiny อ่ะมันก็ยืน T-pose เหมือนกันเว้ยแล้วก็มีออร่าใช่ป่ะซึ่งผมก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นแค่มาฮิโตะอย่างเดียวป่ะแล้วตอนนี้มันก็ดันแบบยืนเป็น T-pose อีกแล้วอ่ะผมก็เลยแบบเฮ้ยมันจริงๆเหรอวะหรือว่านี่เขาตั้งใจเป็นมีมให้2ตัวละครนี้มันเป็น T-pose วะหรือว่าผมคิดว่าเขาปั้นตัวละครไม่เสร็จหรือว่าคิดว่าไม่รู้จะเอารูปร่างอะไรยังไงก็ให้ยืนเป็น T-pose หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะประมาณนั้นครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยผมเอาพูดตรงๆนะตั้งแต่ตัวที่แล้วแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาได้รับกันยังไงแต่ว่าเขาบอกว่ามันเข้า ID มาเลยครับไม่ต้องไปกดรับครับอะไรอย่างนี้นะจากที่รู้มาไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับก็เชื่อเขาแหละเพราะว่าเขาได้มากันนั่นเองอะเนาะซึ่งแน่นอนครับในครั้งนี้เนี่ยมันก็จะสลับกันนะครับจาก Trait Enable หรือว่าใช้ trait เนี่ยจะกลายเป็นเมกามารูแทนครับแล้วก็ตัว Disable Trait เนี่ยจะกลายเป็นเจ้าตัวมาฮิโตะแทนนั่นเองครับซึ่งผมรีวิวมาฮิโตะไปแล้วพูดตรงๆเลยว่ามันเก่งอยู่นะแล้ว buff ที่มันเหมาะสมแล้วก็สมควรเนี่ยควรจะเป็นโมนาดด้วยนะครับแต่ก็ข้อเสียคือทุกๆการโจมตีครั้งที่4เนี่ยมันจะปลดปล่อยหรือว่าเจ้าตัว damage ของมันทิ้งลงไปครับก็ถามว่าเก่งไหมมันเก่งนะแต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เพราะว่าผมว่าตัวละครตัวอื่นมันก็เก่งกว่าเพราะรูปแบบมันคือแบบการปลดปล่อย damage ที่หายไปแต่ damage เบิ่มๆมันแรงก็หมายความว่ามันใช้งานได้ดีกว่าเกม Anime Adventure นั่นเองครับเพราะว่าเกม Anime Adventure เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงแล้วตัวละครพวกนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ cosmetic เฉยๆเลยเอามาใช้งานจริงคือใช้ไม่ได้ตัวละครตัวใหม่ที่ Mythic ยังไม่ EVO คือเก่งกว่านั่นเองครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยจากเจ้าตัวมาฮิโตะร่าง Final Form เนี่ยผมรู้สึกว่ามันใช้งานได้นะแต่ประเด็นคือคนที่ไม่เก่งแล้วก็ไม่ได้มีฝีมือในการลงทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องหาตัวมันก็ได้แล้วก็ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เก่งเวอร์อะไรขนาดนั้นนะคือมันเก่งแหละใช้คำว่ามันเก่งคือมือใหม่เอาไปเล่นได้ถ้าใครแบบอยากได้ตัวละครเหล่านี้ถ้าวันที่เกมมัน retrait เนี่ยคุณซื้อตัวละครเหล่านี้ไปเล่นได้เว้ยแต่คือผมก็ไม่รู้ว่าจะซื้อไปทำไมถ้าได้เมื่อแบบต้องเสียตังค์ซื้อเนาะคือเพราะเกมผมก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่อง black market อยู่แล้วเนาะ มาดูด้านการ EVO หน่อยว่า EVO ได้ไหมเหมือนจะไม่ได้เนาะก็เหมือนเจ้าตัวมาฮิโตะเลยนะครับอ่ะโอเคเราไปรีวิวกันหน่อยแล้วกันครับว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะฮะสำหรับ buff ที่เป็น Monarch เลยนะจะเดือดจะตึงแค่ไหนแล้วเล่นได้ดีสำหรับใน ID หรือเปล่านะครับอ่ะปางไปดูกันหน่อยครับ แหมมันเท่จริงๆนะทุกคนดูดิ มันเท่นะเอาจริงนะคือเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้ยืนเป็น T-pose ใช่ปะเมื่อกี้ผมบอกเลยใช่ไหมมันยืนเป็น T-pose แต่เนี่ยพอเราดูเนี่ยมันไม่ได้ยืนเป็น T-pose ด้วยแต่ว่าถ้ามันยืนเป็นท่าเนี้ยมันจะเท่กว่านะคุณเข้าใจปะแต่ตัวเนี้ย <laughs> แม่งดันยืนเป็น T-pose คุณดูดิแม่งน่าเกลียดชิบหายเลยมันไม่เท่อะตัวละครเมกามารูเนี่ยนะค่าวางถือว่าแพงกว่ามาฮิโตะเยอะเลยนะครับมาฮิโตะเนี่ยจะประมาณ 1,250 นั่นเองครับแต่มาไอ้เจ้าตัวเนี้ยจะราคานะครับ 1,900 เลยนะครับและตัวละครที่วางทั้งหมดเนี่ยผมไม่รู้เนาะวางได้กี่ตัวแต่คาดว่าจะไม่3ก็4ตัวนั่นเองครับซึ่งต่อวางแล้วเนี่ยนะครับเหมือนจะมี cooldown ลบ 1% เลยนะครับตั้งแต่วางแต่เดี๋ยวพวก passive เนี่ยเราค่อยไปว่าอีกทีนั่นเองครับแล้วก็เหมือนจะออกทุกๆการโจมตีนะอันนี้ถ้าคิดเอาเนี่ยจากเหมือนที่ไฟล์ที่เขาหลุดออกมาเราตั้งแต่ต้นแล้วว่าเจ้าตัวเมกามารูเนี่ยความสามารถมันจะคล้ายๆเจ้าตัวเจนอสนั่นเองครับก็คือโจมตีตัวละครที่อยู่ในระยะเนี่ยจะลด speed ตัวละครลงไปเรื่อยๆนั่นเองครับจนถึงจุดที่มันกำหนดนั่นเองเนาะอันนี้ก็ถ้าพูดกันตามตรงนะแต่ว่ายังไม่ดูแล้วกันนะครับอัปเกรดให้หมดก่อนละกันแล้วเราค่อยว่ากันนั่นเองครับตัวละครเนี่ยวางแต่ขั้นต้นเลยนะครับ cooldown อยู่ที่ 6.5 แล้วก็ตีลด speed ไป 0.1 0.1 0.1 ไปเรื่อยๆนะครับอัปเกรดขั้นที่ 1 เลย damage เนี่ยถือว่าแรงนะถ้าเราลดหลังลงไปเนี่ย damage เริ่มต้นก็ประมาณ 2,000 กว่าๆนะครับก็ถือหรือไม่ก็พันไปปลายเนี่ยแหละประมาณนี้เนาะซึ่งก็ถือว่าแรงนะได้ Monarch มา damage เริ่มต้นคือ 5,000 คือไม่ธรรมดาเลยนะเว้ยแล้วเทนเงินเนี่ยคุณดูนะไอ้เจ้าตัวนี้ Monarch 5,500 เทนเงิน Monarch มา 8,500 เว้ยคุณดูดีๆนะdamage คือแบบก็ต่างกันพอสมควรนะสำหรับตัวละครที่เป็นตัวบอร์ดที่ไม่ใช่ unique นะครับหรือว่าตัวบอร์ดที่ไม่สามารถ EVO ได้แล้วก็ไม่ใช่ Monarch นะเนาะตัวบอร์ดหรือว่าเป็นตัวทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้มันสามารถ EVO ได้แล้วก็ passive ต่างๆนานามันเพิ่ม damage ด้วยก็เลยดูดีกว่านั่นเองนะในขั้นต้นในการวางนะแต่ว่า cooldown กับระยะนี่คือใกล้เคียงกันไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับซึ่งถ้าได้ Monarch มาไวก็ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้อย่างที่เห็นเนี่ยเนาะเอามาอัปเกรดขั้นแรกเลยแล้วกันนะครับ ฟึบเอาตัวนี้ออกไปนี่อัปเกรดไกลครับเท่ปะว่าน้องๆน่าจะชอบกันนะเมกามารูนะฮะใช่ปะแต่ผมเฉยๆนะแต่เอาจริงตัวนี้ก็ดูเท่ดีนะมันดูสะอาดสะอ้านดีนะครับและการโจมตีก็ดูแบบตัวสั่นๆด้วยนะครับดูดิ ชุบ นี่เป็นไง Mega Beam <laughs> Mega Beam เท่ปะประมาณนี้อ่ะนะครับมาดูครับอัปเกรดนะครับขั้นที่1ครับ damage 9,000นะ cooldown เท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ขั้นที่2นะเปลี่ยนท่าเป็น Albatross Cannon นั่นเองครับ จะตีเป็น circle AoE ที่วงกว้างขึ้นนั่นเองครับแล้วก็เหมือนจะเป็นยิงเลเซอร์ออกไปเนาะ ประมาณนี้ก็เหมือนเดิมอ่ะก็เป็นท่าเดียวกันเลยแต่ว่าก็แค่แบบเปลี่ยนสีโจมตีจบแค่นั้น <laughs> ก็คือเหมือนยิงโจมตีแรงขึ้นนั่นแหละอะต่อมานะฮะอัปเกรดขั้นถัดไปนะฮะก็จะเป็นจาก 15,000 เป็น 15,000 15,000ฮะ เดี๋ยวนะมันเพิ่มมานิดเดียวเองเหรอเพิ่ม damage 300เหรอโอ้โหไม่เหมือนไม่ค่อยเพิ่มเลยเนาะแต่ว่าเหมือนจะไปเน้นที่ cooldown มากกว่านะครับแล้วก็จาก 15,000 เป็น 18,000นะครับระยะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย cooldown เท่าเดิมเลยแล้วก็อัปเกรดขั้นที่5เนี่ยจาก 18,000 เป็น 21,000ครับตามนั้นนะ อ่ะอัปเกรดต่อไปครับขั้นที่ 5 ก็ 20,000 และขั้นที่ 6 ก็จะเป็น 23,000นะครับแล้วก็ขั้นที่7เนี่ยจาก 23,000 เป็น 25,000ครับเฮ้ย damage ก็ไม่แย่นะ cooldown ก็โอเคอยู่ด้วยนะเอาจริงนะฮะแล้วก็ขั้นต่อไปครับอัปเกรดขั้นที่ 8 จะกลายเป็น damage 33,000นะครับแล้วก็ cooldown เพิ่มขึ้นมาประมาณ 1 หน่วยนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนท่าเป็น Pigeon Viola นั่นเองครับ อุ้ย damage เพิ่มเยอะจังอะ อะไรวะน่ะโอ้โหเดี๋ยว แต่เหมือนจะมีการลบ damage ตัวเองลงด้วยนะฮะจากตอนแรกคือเมื่อกี้เป็นแสนเลยนะอันนี้ลบ damage ตัวเองลงเอาแล้วลบไปเรื่อยๆ คืออะไรอะไอสองตัวนี้เหมือนกันเลยเหรอมาฮิโตะไก่ตัวนี้คือถึงขั้นขั้นหนึ่งแล้วลบ damage ไอตัวนี้ลบยับเลยคืออะไรวะ เฮ้ยคืออะไรอะเดี๋ยวค่อยอ่านนะ passive น้องๆอาจจะอย่าเพิ่งตกใจนะเว้ยแต่ทำไมมัน <laughs> ตอนแรกเราเห็นเป็นแสนเลยตอนนี้เหลือ 54,000คือมันจะจบแค่นี้เลยเหรออ่ะค่อยว่ากันนะเอาเก็บขั้นที่9ครับประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะ งงเลยกูดู passive กันหน่อยแล้วกันครับว่าเป็นยังไงเนาะ passive เนี่ยนะครับก็คือจะเป็น heating up นะครับ attack คือทำการโจมตีติด burn นะครับก็จะติดเป็น 10% ของ damage เฮ้ยติดเบามากเลยนะเรียกได้ว่าเป็นตัวละครตีติด burn ที่แบบว่าติดเบามากของ damage นะ 10% ซึ่งตัวอื่นเนี่ยอย่างเรนโงคุเนี่ย 30-35% ตัวอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าทุกตัวครับที่ติดไฟเนี่ยประมาณ 30-35% หมดเลยนะครับแต่ตัวนี้แค่ 10% เองแล้วก็จะทำการเขาเรียก 10% ของ damage นะเว้ยแล้วก็จะทำการแบบเหมือนกับลบ speed ตัวเองนะครับที่โจมตีนะครับ 1% ต่อการโจมตีสูงสุดถึงลบ 10% โอเคก็คือแบบโจมตีไปเรื่อยตี10 ครั้งก็ตัวนี้มันตีฮิตเดียวหมดเลยอะมาฮิโตะก็ตีฮิตเดียวตัวนี้ก็ตีฮิตเดียวนอกจากที่เห็นนะครับแล้วก็ต่อมาครับอีกอันหนึ่งก็คือ Store Engine ครับอีกแล้วเหรอ Store Engine เหรอไอตัวเมื่อกี้ไอตัวมาฮิโตะก็เป็น Store เขาเรียกว่า Store Soul ป่ะหรือว่า Store อะไรสักอย่างที่แบบว่ามันกักเก็บอ่ะอันนี้ก็คือจะสูญเสียเผาไหม้เหรอก็คือไม่เผาไหม้แล้วเหรอเดี๋ยวดูบอสดิ Strongest ดิ เผาไหม้ปะ ไม่เผาไหม้แล้วนะ <laughs> เอาดีคือตัวมีมเหรอมั้งเนี่ยเอาจริงนะฮะ จะสูญเสียรูปแบบการโจมตีเผาไหม้ไปนะครับแล้วก็จะ damage บวก 200% นะครับแต่จะลบ damage ทุกๆ3เขาเรียกอะไรจะลบ damage 35% ต่อการโจมตีนะครับแล้วก็ลบสูงสุดถึง 140% ก็คือตัวนี้อันนี้อัพขั้นตันใช่ป่ะ 63M หมายความว่า <laughs> ถ้าเราขายมันแล้วเราลองวางมันใหม่ดูนะครับตัวนี้ถ้าอยากให้เก่งเลยก็น่าจะต้องอัพแค่ขั้น 7 เท่านั้นแต่ damage ก็คือ 25M ป่ะวะใช่ป่ะ ไม่ดิยัง ใช่ป่ะ ใช่แหละมันต้องอัพขั้น 7อ่ะ ใช่ งั้น damage ก็ห่วยอ่ะคืออัพขั้น7 damage ก็ห่วย อัพขั้นสุดท้ายก็ damage คือลดลงก็คือ 60,000 กว่าๆก็คือแม่งลดจนหมดเลยแล้วก็แค่ไม่เผาไหม้แต่ก็คือกลายเป็น damage ธรรมดาก็ ก็เหมาะสมเป็นตัวละครบอร์ดดีนะครับ คือเขาต้องการเอามาให้เก่งแล้วก็กากก็เหมือนตัวมาฮิโตะเลยเอามาให้เก่งแล้วก็กากในการที่ทำ damage ได้เยอะ แต่ว่าถ้าเทียบกันระหว่างตัวนี้กับมาฮิโตะครับผมว่ามาฮิโตะประสิทธิภาพดูดีกว่านะ แต่ว่าทั้งคู่ผมว่ามันใกล้กันนะมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับ ซึ่งต่อให้มีโมนากันตามมา มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ถึงแม้ว่า damage ทำสุดมันจะ 63,000ก็ตามนะตอนนี้นะ เทนเงินเนี่ย 84,000เว้ยในการโจมตีในอะไรเงี้ย คือมันใกล้เคียงนะ ถามว่ามันน่าเกลียดไหมมันไม่ได้น่าเกลียดนะ แต่แค่ว่าคือ passive มันเองมันก็เป็นแค่ damage pure ๆครับ มันไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยทั้ง 2 ตัวเนาะทั้งตัวนี้แล้วก็มาฮิโตะนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรโหดโคตรสุดโคตรอันตรายนั่นเองแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาอะถ้าเราอัพสุดก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยแต่ว่าถ้าเราไปเล่นหลังบ้านคือเราอัพรอไว้ถามว่ามันเป็นตัวละครที่ดีไหมผมว่ามันเป็นตัวละคร burst boss ที่ไม่แย่นะ มันเป็นตัวละคร burst boss ที่ไม่แย่อย่างเช่นแบบคุณเอาไว้กันหลังนะอันนี้ผมคิดถึงวิธีการเล่นนะ วิธีการเล่นของมันก็คือนี่ครับสมมติมันคือเบจิต้าสมมตินะมันคือเบจิต้าแบบเฮ้ยเราเอาไว้กันมอนหลุดหลังเว้ยอย่างนี้เลยอ่ะสมมตินะผมเล่นวางตรงนี้ครับวางนี้เลยแล้วผมอัพตันไปเลยครับผมเอา damage สูงสุดเลย 118,000 และระหว่างนี้ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นตัวหลุดหลังที่แบบโจมตี 10 ครั้ง 10 ฮิตไปก่อนก็คือยังไม่ต้องอัพตันอ่ะคุณพอจะเข้าใจปะอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอย่างเช่นนะฮะอย่างเช่นผมขายเทนเงินไปก่อนละกันแล้วผมเอาตัวนี้มาวางกันหลังครับแล้วผมอัพไปถึงขั้นนี้เอาไว้ว่าขั้นแรกอะแหละแล้วจะวางประมาณนี้ครับอัพขั้นที่7เนาะคือตีประมาณนี้เลย แล้วเราจะเน้นโจมตีประมาณ10ฮิตไว้เพื่อที่ตัวละครนั้นมันจะได้แบบเรียกว่าไงดีจะได้แบบเทพๆอะเนาะประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวผมอ่ะไล่ไปก่อน ปื๊ดนะฮะประมาณนี้นะครับก็ลด cooldown ไปให้ได้เยอะที่สุดที่เยอะได้นะครับแต่ก็ไม่จำเป็นต้องขนาดลด 10% หรอกเพราะว่าเราเน้นที่ฮิตเดียวเพราะว่าทุกๆ ครั้งการโจมตีของมันไอตัวนี้อัปเกรดขั้นที่8เนาะทุกๆ ครั้งการโจมตีของมันเนี่ยมันจะ ลด damage ลงไป 35%ก็เรียกได้ว่าถ้าคุณมีตังค์แล้วคุณต้องการจะฉีดบอสให้ตายเลยก็น่าจะประมาณนั้นผมรู้สึกว่าเบจิต้าก็เก่งกว่า นะครับในกรณีที่แบบตีได้หลายฮิตเยอะแยะอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่แน่เนาะ พูดยากว่ะไอเบจิต้าถ้าเป็นโมนาดมันจะ damage เท่าไหร่วะนี่ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะก็ประมาณ 40,000ป่ะตามนั้น 40,000 ถ้าบอสหลุดเป็นตัวเดียวก็ 80,000 เอ้าเฮียก็เก่งกับตัวนี้นี่หว่า <laughs> อ่ะประมาณนั้นครับเนี่ยมันจะประมาณนี้ใช่ไหมแล้วพอมันหลุดมาปุ๊บเราฮึบอัพไปสุดเลยครับบัฟยิง ประมาณนี้คือผมมองว่ามันคือตัวละครไว้กัน damage คือแบบวางขายวางขายวางขายแต่ถามว่าดีขนาดไหนผมก็รู้สึกว่าเบจิต้าเก่งกว่านะครับในกรณีที่เป็นโมนาชนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใครสนใจก็เอามาเล่นได้นะครับเนี่ยถ้าเบจิต้าอัพตันใช่ไหมมันจะ แป๊บนึงนะอัพตันประมาณ 14,000 ประมาณ 12,000แล้วกันผมไม่เอา damage ไอ้เจ้านี่มาวัดแล้วกันเอาตีเป็นหมื่นถ้วนๆแล้วกันหมื่นถ้วนๆคูณ 4 ก็จะประมาณ 40,000 ใช่ไหม damage เบจิต้า 40,000 บอสหลุดออกมาก็ตี 80,000 ไว้แล้ว cooldown แล้วมันก็เร็วกว่าเนี่ยผมรู้สึกว่าเบจิต้าเก็บบอสดีกว่านั่นเองนะครับนะอันนี้ส่วนตัวล้วนๆเลยนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับนี่คือตัวละครอย่างเมกามารูนะครับที่ผมเรียกได้ว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ถ้าคุณที่มีไปเอาแง่คนที่มีแล้วอย่าง ID เนี้ยมีโมนาดเนี่ยผมว่า คุณเล่นได้ง่ายขึ้นนะจากในกรณีที่แบบอ่ะตัวนี้เป็นธาตุไฟแล้วใช่ไหมเอาไปเล่นกับตัวไฟซึ่งคุณก็อาจจะเจอทัวร์ที่เป็นตัวไฟอีกก็เรียกได้ว่าเอาไปเล่นได้ด้วยนะถึงแม้ว่ามันจะตีฮิตเดียวเลยแล้วก็ตามแต่ว่าในการที่มันเอาไปเล่นได้ด้วยเนี่ยผมว่าก็ไม่แย่นะครับประมาณนั้นก็ต้องรอดูว่าคนที่มีตัวนี้ที่เป็นโมนาดเนี่ยจะไปติดได้ไหมแล้วก็ตัวละครอย่างมาฮิโตะที่มีโมนาดเนี่ยมันจะสามารถเอาไปเล่นแล้วติดทัวร์ได้หรือเปล่าถ้าเล่นแล้วติดทัวร์ได้เนี่ยแสดงว่าตัวละครมันมีประสิทธิภาพมากกว่านั่นเองแล้วคนที่ไม่มีเนี่ยเรียกได้ว่าเสียเปรียบอย่างมากนั่นเองแล้วกันนะครับนี่ก็คือตัวละครอย่างเมกามารูนะครับตัวบอร์ด shiny นะครับทัวร์นาเมนต์แรกของเกม Anime Vanguards นั่นเองครับอ่ะเอาว่าใครชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอในคลิปหน้าครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ